บาสเด็กบาสเด็กอ้วนปัจจุบันคุณอยู่แรงอะไร
เอาเอางี้ก่อนฮะผมโปรไม่โปรเดี๋ยวรอดู
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นผู้เล่น uncontrol คนแบบนี้น่ากลัวที่สุดผมจะบอกให้นะ
ผมก็ uncontrol คุณ
uncontrol
เจอมวยมวยวัดอ่ะผมบอกเลยวันนี้
เดี๋ยวผมจะเอามีดฟันกำแพงทะลุกำแพงคุณไปยิงทะลุ
คุณไม่ต้องมามีดคุณเจอมวยวัดคุณรู้
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับพวกคุณนะผมดูการขิงกันแล้วดูความสามัคคีดูแล้วว่าคนนึงไปซ้ายคนนึงไปขวาถามจริงมีซ้อมกันบ้างไหม
ซ้อมครับซ้อมทุกวันครับ
ซ้อมซ้อมครับซ้อม
ไม่กล้า
ซ้อมซ้อมมาถึงซ้อมอะไรครับ
ซ้อมลูกทีมตัวเองก็เล่นไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับน้องบาสเด็กอ้วนที่แท้ทรูเป็น offlane นะครับเล่น Wonder Woman
Wonder Off นี่ก็ใช้ได้กันนะเล่นได้เนาะแล้วก็จังหวะสมก็เป็นแบบจังหวะผู้นำนะช่วยเดินเกมแล้วจ้าเอขาจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วเจอโทโร่ดักไปก่อนหนึ่งดอกครับดักไปหนึ่งกลุ่มครับแล้วดึงกลับมาโอ้โหได้ตัวนี้ครับวากิว เอ ห้า ครับแต่ว่าไม่รู้มีใครอยากได้หรือเปล่าเพราะถึกเหลือเกินโอ้ลิเตอร์กับตายแล้วเฟิร์สปัดไปเป็นได้กับตันแบงค์ครับผมโอ้โหแล้วแก๊กลงไปนอนอีกหนึ่งครับเทพจัดจัดกับทีมเช้าไม่กลัวกลัวไม่เช้าด้านขวาครับชิดมาโดยเซฟิสครับลงไปสองตัวแต่ว่าจังหวะของอัพเดนเจอรัดขึ้นมาจังหวะนี้เป็นดักมันที่จากบาสเด็กอ้วนครับเซซ่า
โอ้เช้าไม่กลัวครับแต่ดูจะไม่กลัว IKU ซะด้วยฮะ ดึงเปิดเขาก่อนนะครับทางด้านของโทระครับแต่ได้เป็นโตโร่นะครับเขาอยากจะตบไก่ IKU อยู่แล้วครับส่วนได้สวยครับแล้วเติมมาดีด้วยสำหรับบาสเด็กอ้วนนะครับได้สกอร์ไปด้วยแล้วก็ปิดดาร์คสเลเยอร์ไปอีกหนึ่งตัวสกอร์นำ สามศูนย์ เลยฮะ
ใช่ครับผมโอ้โหต้องบอกว่าจังหวะทีมเวิร์กนี่ไม่ธรรมดานะฮะโดยเฉพาะความแม่นในการยกของอีสแมงกี้ครับเซซ่าครับโอ้โหยกเก่งจัดๆโอ้โหแล้วปลดต่อยดาร์คสเลเยอร์แบบซึ่งซึ่งหน้าครับผมโอ้โหเห็นตัวใหญ่ใส่ก่อนนะครับเรียบร้อยครับ tower ยกมาอย่างสวยครับโดยตัวของพิกซี่อีสแมงกี้คุณเฟอร์กี้ลิกเตอร์โดนไล่ออกไปครับโอ้โหแล้วดูจังหวะของของทางวันเดอร์กับตัวโตโร่อะไรครับตั้นน่ะโอ้โหด้านขวาครับพยายามจะเวอร์เดอร์ดูดไปครับแต่กัปตันแบ็คครับโอ้ยิงหลบโดน tower ยิงตายครับแต่ไม่เป็นไรด้านหน้าบวกกันต่อครับไอซ์แบงกี้ครับยังคงได้ปล่อย skill อย่างต่อเนื่องครับแล้วดูไวโอไม่ใช่ไวโอต้องบอกว่าเอเลนดอร์ครับได้ยิงฟรีนะครับโอ้โหไวโอโดน tower ยิงไปแล้วแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ครับอะไรเขาจะเลี้ยงโอมีการเต้นครับโอ้บีบอยบีบอยดูเซ็กซ่าดู
โอ้โหกดบีบอยกิ้งเต้นอยู่ครับตัวของตบไก่ IKU ฮะโอ้ตาเจ็ดตาเจ็ดตบไก่ IKU กิ้งอยู่กับแบ็กกี้สองคนเมื่อกี้ผมอ่านปากด้วยนะฮะเช้าไม่กลัวไม่เช้าเอาชนะไปได้นะครับในเกมโชว์
ครับผม
คู่นี้ครับเช้าไม่กลัวเขาดูนิ่มๆแต่เดี๋ยวดูว่าท้ายเกมผมว่าเขาชนะแล้วเนี่ยคดีจะพลิกแล้ว
เดี๋ยวต้องคุยกับพวกเขากันนะ
สวัสดีครับทั้งสองทีม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
เหมือนทำไมผมเห็นคิมมอนมีสองคนคิมมอนคุณย้ายข้างด้วยเหรอครับทำไมคิมมอนอยู่สองฝั่งครับ
อ่า คือผมบอกได้เลยนะครับว่าแล้วเราแค่มีการทดสอบน้องๆในทีมนะครับว่าเล่นดีหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ทางทีมของ Bas Suradet เนี่ยเขาได้ดิวผมไปอยู่ร่วมทีมแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยสรุปก็คือผมเป็น
ซื้อตัวซื้อตัว
เออ
อันนี้คือ
ตัวนักเตะ
ปุ๊บซื้อตัว
โรนลโดปะเนี่ย
เดียวเชียว
ไม่ผม
โรนลโดปะเนี่ยคุณอะ
ไม่ได้โดนซื้อตัวผมเนี่ยเอาตัวไปขายให้เขาเอาผมไปด้วยผมอยากชนะ
ครับ
น่ารักครับ คือจริงๆอ่ะไม่ต้องอะไรเยอะหรอกครับเพราะว่าอ่าผมรู้อยู่แล้วว่าต้องชนะตั้งแต่ก่อนนอนแล้วเพราะผมสวดมนต์มานะทุกคน
คุณเห็น
ผมตั้ง
คุณเห็นคุณเห็นผมเป็นผีหรือไงจะได้สวดมนต์ไล่ผมอะฮะ
ไม่ผมสวดมนต์ให้ผมชนะไงขอขอขวัญกำลังใจไงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
ผมรู้แต่เมื่อวานแล้วคุณอย่ามาตลกกับผมผมมาเอาจริง
เมื่อกี้นี่พิกซี่เดือดอยู่นะพิกซี่เดือดอยู่นะอินแบงกี้นี่พิกซี่นี่ยกยกสองยกสามนะทำไปเล่นไปนะเออเมื่อกี้
สถิติคิกซี่หนึ่งคิกซี่หนึ่งหมื่นเกมครับคิกซี่หนึ่งหมื่นเกมต้องให้เขาแล้วแหละ
หนึ่งหมื่นเกม
คิกซี่หนึ่งหมื่นเกม
ไม่พี่คือถ้าเราจะชนะเราก็ชนะได้แต่เราแบบเราพูดกันไม่ใช่หรอตอนเราเลือกตัวแบบเออปล่อยปล่อยให้เขาชนะไปไม่ใช่หรอพี่พูดเองอ่ะ
เอ้ย
ปล่อยไป
ปล่อยไป
เรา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 อย่าพูดเยอะเลยยิ่งพูดยิ่งยิ่งน่าสมเพชเอาจริงๆป่ะ
ก่อนเริ่มอ่ะคุณยังบอกอย่าเล่นเวสงสารเลยอย่าเล่นเวน่าสงสารแล้วพอจบปุ๊บคุณเล่นเวน่าสงสารเองเลยนะ
เออจบแล้ว
เองนะ
เอ็นดูอ่ะ
เฮ้ย
ผมว่าแฟนๆเอ็นดูจริงๆ
ลุงเขียนตรงนี้เขียนตรงนี้
พี่คิมเขียนเผื่อผมด้วยอันนึง
บอกหน่อยนะพี่บาส
เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้น่ารัก
เออ
เขียนตรงเออ
โดเนทกันรัวๆเอ้ย
เอ้
ยโอ้จัดเต็มมาก
ขอหัวใจรัวๆให้กับกัปตันหน่อยฮะกัปตันทาหัวใจอยู่ครับทุกคน
โอ้ยสุดจัด
พี่พี่คิม
ครับผม
แต่ผมว่าตรงนั้นไม่ค่อยดีว่ะเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ย
เอาตรงนี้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 
ลบออก
เนี่ย
ได้ได้
ได้
ผู้แพ้นะครับว่าคุณจะตกลงยินยอมไหมอ่ะยินยอมยินยอม
ไอ้บ้าถ้าถ้าลบถ้าลบไม่ออกอะมึงเอ้ยเอาไปถ่ายละครด้วยอ่ะเอาแบบใสๆเอาแบบโปร่งใสพอนะ
เอ็นดูอ่ะ
คือตอน
หน้าเป็นไร
อ่ะน่ารักอะครับน่ารักอะครับ
ไอ้
เจอตัว
ไอ้เต้า